รถยนต์ Mercedes-Benz C-Class โฉม W205 ถูกสร้างและผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปี 2015 ยาวมาถึงปีปัจจุบันคือปี 2021 ครับ มีการปรับโฉมหนึ่งครั้งในปี 2019 มีการเลือกใช้เครื่องยนต์หรือระบบสร้างพละกำลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์หลักๆอยู่ 4 รูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบที่ 1 คือรูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนฮะ รูปแบบที่ 2 คือรูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมไฟฟ้า รูปแบบที่ 3 คือรูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วน และรูปแบบที่ 4 คือรูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลผสมกับไฟฟ้านั่นเองครับสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz ที่เกี้ยวจะนำมาเสนอลูกค้าทุกท่านกันในครั้งนี้นะฮะ จะเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class โฉม W205 กับรหัส C200 Avantgarde ครับ ตัวรถเป็นรถปี 2015 เป็นตัวก่อนปรับโฉม และที่สำคัญคือเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆเลยนะฮะ มีขนาดความจุ 2,000 ซีซี มาพร้อมกับเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าแรงบิด 300 นิวตัน อัตราเร่ง จาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงแค่ 7.3 วินาทีเท่านั้นเองครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองอัตราบริโภคน้ำมันโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ฉะนั้นครับรถยนต์ Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้จึงเหมาะแก่ลูกค้าที่มีความกังวล และไม่ชื่นชอบรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบผสมนะฮะ ฉะนั้นคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆจึงเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เป็นอย่างมากครับ ลักษณะการใช้งานของรถยนต์ Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้จะให้รูปลักษณ์และภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรา และยังคงให้ความทันสมัยอยู่นะครับ เนื่องจากโฉมของรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class โฉมนี้ยังคงเป็นโฉมของรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class ในโฉมปัจจุบันที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ ขนาดของตัวรถเองถือว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัด และมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ สามารถบรรทุกผู้โดยสารเต็มๆเนี่ยได้ถึง 5 ที่นั่งนะครับ แต่ขอให้เป็นผู้โดยสารเนี่ยที่มีสรีระที่ไม่ใหญ่โตมากจนเกินไปนะครับ ฟังก์ชันเทคโนโลยีที่ใช้ถือว่าทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ จากการที่ตัวรถเองเนี่ยเป็นรถ ในปีที่ไม่ได้ลึกมากครับ รถเพียงแค่ 5 ไม่เกิน 6 ปีเท่านั้นเอง รถยนต์ Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้เป็นรถปี 2015 เลขไมล์เพียงแค่ 101,000 กิโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยวิ่งต่อปีเนี่ย ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองครับ ถือว่าไม่เยอะครับ และที่สำคัญครับ ราคาของรถยนต์ Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้ครับขอขายในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,250,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class โฉม W205 ที่มีขายกันตามท้องตลาดณตอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้สามารถติดต่อสอบถามขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมจะนัดดูรถตัวจริงได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านใต้ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรถยนต์อยากจะขายสามารถติดต่อสอบถามส่งรายละเอียดรถยนต์ของท่านมาตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านใต้ของคลิปนี้เช่นเดียวกันครับและอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามช่องเขี้ยวรีวิวรถยนต์เป็นกำลังใจให้กับเขี้ยวสามารถแนะนำติชมเข้ามาได้นะครับสุดท้ายนี้เขี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ามาดูกันว่าเขี้ยวจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วพบกันครับสวัสดีครับ